สำหรับคนที่ชอบเที่ยวแม่กำปองนะคะ แล้วแบบอยากหาที่ที่มันเงียบสงบกว่านั้นอีกนะคะ ต้องมาที่นี่เลย บ้านป่าเหมี้ยง จังหวัดลำปาง บ้านป่าเหมี้ยงนะคะ ก็อยู่แค่ประมาณไม่ไกลมากจากแม่กำปองค่ะ ชื่อหมู่บ้านชื่อว่าบ้านป่าเหมี้ยง เพราะว่าที่นี่เขาปลูกเมี่ยงมาตั้งแต่สมัยนานมามากแล้วค่ะ เพิ่งเคยเห็นการเก็บใบเมี่ยงนะคะ โดยการเก็บแค่ครึ่งใบ โอเค ขอบคุณนะคะ ผมน่าจะเก็บพรุ่งนี้ไม่เสร็จ
เก็บไปแบบนี้แล้วก็เอาไปคั่วได้เลยค่ะ คั่วแล้วเราก็ไปตากแดด แล้วก็สามารถเอานำมาชงทานได้เลย
ข้าวซอยอูด้งทำจากใบเมี่ยงนะคะ
มันจะทำให้เส้นเนี่ยมีรสชาติที่ดีขึ้น
อร่อย ชาใบเมี่ยงนะคะ อร่อย สำหรับครั้งนี้นะคะ เรามาพักที่กฤษณาธาราโฮมสเตย์นะคะ เป็นที่พักที่เรียบง่ายนะคะ อยู่ใกล้ลำธาร คนเหนือเขากินปลาร้าไหมคะ หรือว่ากะปิส่วนใหญ่
ส่วนมากจะเป็นกะปิค่ะ
It's very good. ว้าว วิวดีมาก นี่เป็นคุณครูเหรอคะ
ค่ะ เกษียณแล้วค่ะ